สวัสดีค่ะ พวกเรา True AF8 ค่ะ
Finalist ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาถ่ายรายการ Finalist กันค่ะ สนุกมาก ๆ เลยค่ะ พี่อมเป็นไงบ้างคะ
ครับก็
ครับ สวัสดีครับ วันนี้พวกเรามาถ่ายรายการ TheFinalist กันนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเส้นทางการล่าฝันของพวกเราแต่ละคนอะไรเงี้ย ก็เบียร์เป็นไงบ้างครับวันนี้
วันนี้ก็ได้ถูกสัมภาษณ์ครับเพื่อออกรายการ TheFinalist ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นครับ เพราะว่าได้มาสัมผัสกับ พื้นที่จริง ๆ ของธันเดอร์โดมแห่งนี้ คือเป็นที่ที่พวกเราจะต้องมาแบบแสดงคอนเสิร์ตหรือว่าจะต้องแบบมาแสดงความฝันของเราอะไรเงี้ยนะ แล้วยูกิอะครับ
กีก็ตื่นเต้นค่ะได้ร้องเพลงไปแบบว่าพี่ค่อยร้องเพลงแบบว่าสนุกสนุก move move อะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ให้หนูเล่าเรื่องเกี่ยวกับว่าชีวิตก่อนที่จะมาเป็นตัวแทนนักล่าฝันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตื่นเต้นค่ะสนุกดีค่ะค่ะ
อ๋อสำหรับแพรนะคะ แพรก็บอกไปตั้งแต่ที่ว่าแพรเริ่มเรียนร้องเพลงตั้งแต่เด็ก ๆ เลยค่ะ ว่าเป็นมายังไงแล้วก็ ชีวิตความเป็นอยู่เป็นยังไงบ้างตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพี่ต้น
ครับก็สำหรับต้นก็บอกเส้นทางการล่าฝันนะครับ ตั้งแต่ AF6 มาเลยที่ต้นไปมาอะไรเงี้ยครับก็มาเรื่อยๆจนถึงตอนนี้ที่ได้ V มาแล้วอะไรเงี้ยครับของอ้นเป็นไงบ้างครับ
ครับ ก็ผมก็จะเป็น บอกเกี่ยวตั้งแต่เด็กครับว่ามีความผูกพันเกี่ยวเสียงเพลงยังไงครอบครัวเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็วันนี้ก็มีการเปลี่ยนลุคเล็กน้อยเกี่ยวทรงผมครับก็รวบตึงจนหลุดหลายเส้นเลยครับใกล้แล้วอีกนิดนึงครับครับก็ติดตามเส้นทางการล่าฝันของพวกเราทั้ง 24 คนได้นะครับที่รายการ TheFinalist ครับ
เสาร์ที่ 11 มิถุนายนค่ะ
เวลา สองทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มนะครับ
ที่ True Insight ช่อง 61
แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย
แล้วก็เรามายืนจุดที่เรา mark เอาไว้ โพสท่าเท่ที่สุด
แค่นั้นเอง
เลิศที่สุด อ่ะซ้อม ขอเท่ๆมั่นใจ มั่นใจกว่านี้อีก
ปึ๊บ
เบาไป ขอมั่นใจกว่านี้อีก
ส องคนแล้วนะเอาเหมือนจริงนะ ขอลงไทยรัฐนิดนึง ก็มันเหลือ5 คน อ๋อแยกกันฮะอ๋อโอเค
เราสามกับสองใช่ไหม โพส
นะครับเช็ดหยุดนิ่งก่อนนะแป๊บนึงนะ หลัง โอเคขออีกทีครับ
โทษนะ
โอเคดีมากเลย ไม่ดีนะขออีกที อย่างเงี้ยได้เราสังเกตดูถ้ามีอะไรบังหน้าเราแสดงว่าเรา
ตอนเดินออกมาอยาก
ชิดกันไปครับ
ชิดกัน
ไม่ถึงไม่ได้ถึงกับห่างกันมากครับแต่ว่ามันมีช่องไฟ
เดินกลับมาสวยๆด้วย
โอเคไหมเบียร์
อ่ะขอนิ่งๆทีนึงพร้อมกัน อ่ะโอเค
4 3 2ครับ ระวังห่างกันระวังชิดกัน